ใครที่ชื่นชอบการร้องคาราโอเกะที่บ้านนะครับห้ามพลาดชุดคาราโอเกะจาก JBL เลยครับ และนี่คือ Power Amp JBL BEYOND สาม เป็นแอมป์คาราโอเกะที่ค่อนข้างครบครันมาก ๆ นะครับ ทั้งมีเอฟเฟกต์ในตัวรองรับบลูทูธการเชื่อมต่อทั้ง HDMI HDMI ARC Input แบบ RCA หรือว่าเป็นบลูทูธ เอ็ม พี สาม อย่างนี้ก็สามารถรองรับได้เช่นเดียวกัน มาพร้อมช่องเชื่อมต่อไมโครโฟนแบบ สอง ช่อง ซึ่งสามารถปรับความดังได้แยกกัน จุดเด่นของแอมป์คาราโอเกะตัวนี้ก็คือเรื่องของความใช้งานง่ายนะครับ ในหน้าจอเนี่ยวงกลมอยู่ สาม อัน ซึ่งสัมพันธ์กับ knob ทั้ง สาม อันตรงนี้นะครับ และ knob แต่ละตัวก็จะมีฟังก์ชันอยู่ด้านบนนะครับ อันนี้ควบคุมความดังของเสียงดนตรีนะครับ music ควบคุมความดังของเอฟเฟกต์นะครับตรงนี้ แล้วก็ควบคุมความดังเบาของไมค์แล้วเวลาที่เราปรับปุ๊บหน้าจอดิจิตอลก็จะหมุนตามแบบนี้ และเอฟเฟกต์ในตัวของ JBL เนี่ยบอกเลยว่าดีมาก เดี๋ยวผมลองทดสอบให้ดู หวานมากครับ มีความก้องกังวานสุดๆ ไปเลย และถ้าเกิดใครที่ต้องการความ advance มากกว่านั้นครับ ตัวนี้ยังสามารถต่อคอมพิวเตอร์เพื่อปรับแต่งค่าโดยละเอียดได้อีกนะครับ ละเอียดขนาดไหน หน้าเครื่องก็ทำได้ประมาณหนึ่งครับ พารามิเตอร์ในเอฟเฟกที่มีให้ปรับเยอะมากๆ ไม่เพียงแต่เอฟเฟกนะครับ มี EQ ให้ใช้เยอะมากเป็น สิบ ก้าน parametric เลยนะครับ รวมถึง music ก็เช่นเดียวกัน และใครที่ร้องคาราโอเกะที่บ้านเนี่ยคงไม่อยากมาปรับหน้าเครื่องบ่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็จะมีรีโมทมาให้ด้วย ซึ่งรีโมทเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์เลย ไม่ต้องลุกมาปรับให้เสียเวลานะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคือการปรับคีย์เพลงเฮ้ยเราร้องเสียงไม่ถึงนะครับ เราอยากจะลดคีย์เพิ่มคีย์ได้ไหมตัวนี้สามารถทำได้ด้วยนะครับ โดยกดที่คีย์ตรงนี้นะครับผม แล้วก็บวกลบคีย์ตามต้องการตามที่เสียงเราถนัดได้เลย